สวัสดีครับกลับมาพบกับหมูสนามพรีวิวก่อนเกมประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เรามาวิเคราะห์บอลและแนวทางการลงทุนกันนะครับ เราเริ่มที่คู่แรกกันเลยอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันแต่เวลาตีสองตรงเรามาดูสถิติและความพร้อมของสองทีมนะครับจ่าฝูงอาร์เซนอลผลงานล่าสุดเสมอมาสองนัดติดเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลด้วยสกอร์เดียวกันที่สองประตูต่อสองและเกมนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยอันดับ ยี่สิบ ผลงานย่ำแย่สุดๆ ไม่ชนะใครมา หก เกมติดเป็นการเสมอ สอง แพ้ สี่ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซมา สอง ประตูต่อศูนย์เรามาดูความพร้อมของ สอง ทีมนะครับ เจ้าบ้านอาร์เซนอลจะไม่มีโทมิยาสึวิลเลียมซาลิบา และโมฮัมเหม็ดเอเดนี่นะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บส่วนทีมเยือนจะขาดฮวนลาริออสและเชอาดัมที่ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลหลุดมาเสมอมา สอง เกมติดแต่เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง และเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้และจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับเราไปต่อที่ราคาแฮนดิแคปคู่นี้กันนะครับอาร์เซนอลพบกับเซาท์แฮมป์ตันเลเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ สอง ลูกอ้างอิงราคาจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป สองถึงสิบสอง คู่ลด สามเปอร์เซ็นต์ทุกบิลทันที at จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับและราคาหน้าจิ้มวันนี้อาร์เซนอลต่อ สอง ลูกน้ำแดง ศูนย์จุดเก้าแปด ผมให้ไปที่อาร์เซนอลนะครับสกอร์สูงต่ำผมไม่สูงนะครับมากกว่า สามถึง สามจุดห้า น้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ส่วน หนึ่งคูณสอง ผมให้จิ้มไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเรามาต่อที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเอาบวกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ตเวลาตีหนึ่งครึ่งเจ้าบ้านเอาบวกทีมอันดับสิบสี่ผลงานในลีกห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเป็นการเสมอสองแพ้สามเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ อาร์ บี ไลป์ซิกมาสองประตูต่อสามและนัดนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ตทีมอันดับสิบหกผลงานในลีกห้านัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดก็บุกไปยันเสมอดอร์ทมุนด์มาสามประตูต่อสามสถิติคู่นี้ที่เจอกันห้านัดหลังสุดสตุ๊ตการ์ตทำได้ดีกว่านะครับชนะไปถึงสี่เอาบวกชนะแค่หนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสอง นะครับสตุ๊ตการ์ตชนะไปสองประตูต่อหนึ่งและเรามาต่อที่ราคาที่แคปคู่นี้กันนะครับเอาบวกพบกับสตุ๊ตการ์ตเลเปิดมาที่สตุ๊ตการ์ตต่อที่เสมอควบครึ่งอ้างอิงราคาจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป สองถึงสิบสอง คู่ลด สามเปอร์เซ็นต์ทุกบิลทันที at จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับ และราคาหน้าจิ้มวันนี้สตุ๊ตการ์ตต่อที่เสมอควบครึ่งน้ำดำ ศูนย์จุดแปดแปด ผมให้ลองเอาบวกนะครับสกอร์สูงต่ำผมให้ไปที่ต่ำนะครับน้ำแดง ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วน หนึ่งคูณสอง ผมให้จิ้มไปที่เอาบวกนะครับ เรามาต่อคู่ที่สามนะครับในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีเวโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาแต่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเจ้าบ้านเวโรนาทีมอันดับสิบแปดผลงานในลีกห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มไม่ธรรมดาบุกไปยันเสมอทีมจ่าฝูงอย่างนาโปลีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์และเกมนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาทีมอันดับแปดผลงานในลีกห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอแชมป์เก่าอย่างเอซีมิลานมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้าเทียบฟอร์มโดยรวมของสองทีมโบโลญญาทำได้ดีกว่าห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครบวกกับสถิติการเจอกันของสองทีม ห้า นัดหลังสุดโบโลญญาเอาชนะเวโรนาได้ สอง เสมอ สอง แพ้แค่เกมเดียว ดูและเกมนี้ทีมเยือนโบโลญญาไม่น่าแพ้นะครับ และมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ เรามาต่อที่ราคาแฮนดิแคปคู่นี้กันนะครับ เวโรนาพบกับโบโลญญาเลทเปิดมาที่เวโรนาต่อที่เสมอ อ้างอิงราคาจากทีม Z Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป สองถึงสิบสอง คู่ ลด สามเปอร์เซ็นต์ทุกบินทันที at จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับ และราคาหน้าจิ้มวันนี้เวโรนาต่อราคาเสมอน้ำดำ ศูนย์จุดแปดแปด ผมให้ลองโบโลญญานะครับสกอร์สูงต่ำผมให้สูงนะครับ มากกว่า สอง น้ำดำ ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วน หนึ่งคูณสอง ผมให้จิ้มไปที่โบโลญญานะครับเรามาต่อที่คู่ที่ สี่ นะครับ ในลีกลาลิกาสเปน เอสปันยอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาดิส เจ้าถิ่นเอสปันยอนทีมรองบ๊วยอันดับ สิบเก้า ผลงานในลีกแพ้มา ห้า นัดรวด เกมล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้เบติสมา สาม ประตูต่อหนึ่ง และนัดนี้ต้องต้อนรับการมาเยือนของคาดิสทีมอันดับ สิบหก ผลงานในลีก ห้า นัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุด แพ้คาบ้านให้กับเรอัลมาดริดมา สอง ประตูต่อศูนย์ ฟอร์มแย่ทั้ง สอง ทีม ผลงานที่เจอกันในช่วงหลังของคู่นี้จบด้วยการเสมอมา สอง นัดติดดูจากฟอร์มทั้งคู่แล้ว ณ เวลานี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เกมนี้จะลงเอยด้วยเสมออีกครั้งนะครับ เรามาต่อที่ราคาแฮนดิแคปคู่นี้กันนะครับ เอสปันยอนพบกับคาดิส เลทเปิดมาที่เอสปันยอนต่อที่ครึ่งลูก อ้างอิงราคาจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด สำหรับนักลงทุนที่ชอบบิน mix parlay หรือสเต็ป สองถึงสิบสอง คู่ลด สามเปอร์เซ็นต์ทุกบินทันที at จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับ และราคาหน้าจิ้มวันนี้ เอสปันยอนต่อที่ครึ่งลูกน้ำแดง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ผมให้เอสปันยอนนะครับ ก็สูงต่ำผมให้ต่ำนะครับ น้ำดำ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ส่วน หนึ่งคูณสอง ผมให้จิ้มไปที่ เอสปันยอนนะครับ และขอบังทุนไปที่เสมอด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอล สี่ คู่ของวันนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมูสนามบอลเต็ง ถ้าสนใจบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือ at จี เอ็ม แซด หนึ่งหกแปด นะครับ